ปราการเคเบิลทีวีในเครือข่าย MSS Network ร่วมกับช่องอารมณ์ดีทีวีออนไลน์ เลือดจระเข้แคปซูลตราวิน ถังเช่าโกลเบอร์พลัส เสนอ จอมปราชญ์จอมโปรเจกต์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับจอมปราชญ์จอมโปรเจกต์นะครับในวันนี้นะครับ ผมณตุลดิจิตอล 4.0 ครับกำลังอยู่กับอาจารย์วโรชาจันทโชติสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ปราชญ์ชาวบ้านอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยมาเรื่อยๆ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เนี่ย
เออ
อาจารย์ก็มีอะไรใหม่ๆ อย่างที่บอกว่าคนก็พูดว่าความรู้ของอาจารย์เนี่ยแหมอยากจะให้มันมีแจ็คอะไรสักเสียบที่ไปก้นหน่อย เสียบตูดซะหน่อย จะได้
เอาไปใช้
ลิงก์ความรู้ไปใช้กันได้นะครับ ผมได้ยินอาจารย์เคยคุยตอนอบรมว่าเกี่ยวกับเรื่องโซลาร์เซลล์
ฮะ
อันนั้นอาจารย์คิดยังไงครับ ผมได้ยินไม่ถนัดว่าเมืองไทยเป็นเมืองแดดเยอะอะไรอย่างนี้นะทำยังไงอาจารย์มันแพงนะโซลาร์เซลล์จะมาขายโซลาร์เซลล์กันเหรอครับ
ฮะ
หลายหมื่น
มันเป็นหมื่นก็จริง เฉพาะสวนผมอะวิทน้ำด้วยอะไรด้วยอะถั่วเฉลี่ยเดือนละ2,000
ครับ
นะแต่ถ้าผมได้ซื้อโซลาร์เซลล์ชุดเนี้ยในราคา20,000
ครับ ครับ
แต่ใช้ได้10 ปี
อื
นะ
ม
เห็นป่ะมันประหยัดเท่าไหร่แต่มันก็ต้อง
ลงทุน
ใช้คำว่า
ต้องลงทุนต้องมีเงินสิถึงจะซื้อได้
ตรงเนี้ย มีเงิน ซื้อได้แต่มันชั่วโมงนี้มันไม่มีปัญญาซื้อไหว
ฮะ ใช่
ฮะหม้อข้าวยังผ่อนได้
ครับ
นะแอร์ยังผ่อนได้ แล้วโซล่าเซลล์เนี่ยมันของทำไมผ่อนไม่ได้ถ้าใครคิดทำนะ
เออ
รวย
เออผมได้ยินอาจารย์พูดมานานแล้ว
ใช่ฮะ
เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับอ๋อฟังแล้ว
ครับเพราะว่ามัน ไม่ต้องไปแตะไฟบ้านแล้วก็
เออ
มันเป็นพลังงานที่ใสสะอาดแล้วก็ช่วยชาติได้ด้วย
อืม อืมเพราะว่าแดดเมืองไทยมันบังเอิญเป็นเมืองที่มีแดดตลอดทั้งวัน
ใช่ใช่ใช่ฮะใช่
ยิ่งต่อไปความร้อนมันจะหนักขึ้นนะอย่างที่คราวที่แล้วอ่ะ
เอาไฟบ้านเป็น spare ก็แล้วกันเป็นไฟสำรองว่ามันจับพลัดจับผลูเพราะว่าไฟตัวนี้มัน
เออ
AC DC นะมันไม่เหมือนกันบางทีอ่ะ คุณก็ได้แล้วพอคุณมาติดตั้งให้อะไรให้ ทุกเดือนคุณมาเลย ขอเขาร้อยยังให้เลยค่าน้ำมันรถ
อืม
เขาเรียกมา service charge
มัน service charge อาจารย์แล้วอย่างนี้ถ้าเรามีโซลาร์เซลล์ได้จากแสงแดด
นะ ใช่ครับ
แล้วการไฟฟ้าเขาจะไม่ว่าเหรอฮะเพราะว่าเขาเสียผลประโยชน์นะตอนนี้เขาใช้ไฟฟรีก็มี
โอ้ยเดี๋ยวราชการชุดใหม่มันก็เริ่มหาแล้วมาเก็บค่าแสง
<chuckles> เออใช่มันจะเก็บค่าคนอ้วนเราจะเก็บค่าขนแขนเยอะมันจะถอนขนแขนเราแล้วอะตอนเนี้ย
โอ
แหม้ มันจะเอาซะหมด
ตอน ตอนนี้
ทุกอย่าง <chuckles>
มัน คิดอยู่ว่าจะเอาเงินจากเรายังไงจะเอาอะไร
ค่ารถติดจึงจะเอาแล้วค่ารถติดค่าคนอ้วนอีกหน่อยนะมีค่าคนอ้วนค่าถอนขนแขนถอนขนห่านมันจะเอากระทั่งร่างกายเราแล้วอีกหน่อยมันขูดเนื้อเอาไปขายโอ้ยตายแล้วบ้าแล้วผมว่านะทางที่ดีนะครับอะไรที่ส่งเสริมกันได้นะทำเถอะเพราะว่ามันไม่ได้มาแคร์เรื่องค่าไฟฟ้าค่าอะไรหรอกจริงๆแล้วมันจะต่อเนื่องไปถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกเยอะ
ใช่ ใช่ ฮะ โอ้ จริง จริงๆตรงนี้นะผมไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนราชการไหนอ่ะอย่างสมมติอ่ะธกส
เออ ครับ
พอมีเงินบ้างอะไรบ้าง
ครับ
เนี่ย ก็ไอ้นี่เลยให้เขาไปกู้ได้ไหมแล้วเขามาลงทุนแล้วก็ถ่ายภาพไปแล้วเขามีปัญญาส่งเพราะว่าทุกคนต้องใช้ทุนนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มันก็จะมีด้านการบริหารจัดการ
ครับ
ที่ตามมาเขาก็ต้องมีลูกน้องคนก็มีงานทำ
ครับ อืม อืม
ผมจะเน้นมากเลยตอนนี้คนตกงานคนไม่มีงานทำ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วถามว่าคุณซื้อกินซื้อกินแล้ววันใดวันหนึ่งเงินคุณไม่มีคุณช็อตเนี่ยคุณจะทำอะไรกินก็ต้องไปลักขโมยเขาว่า
อืม อืมใช่ใช่ ถูกต้องต้องไปจี้ผมจี้
ตอนนี้
<chuckles> คุณเชื่อไหมว่าเงินในกระเป๋าของคุณเป็นของผม <chuckles> ใครจะไม่เชื่อล่ะมันมีมีดมา
เหมือนหวยเพิ่งจบเกมไหม <laughs> 10 กว่าปีมั้ย
<chuckles> ใช่
ผมถามว่าค่าใช้จ่ายค่าราชการเท่าไหร่ ศาลเอ่ยตำรวจเอ่ยอะไรที่ไปมา
อืมใช่ โอ้ย
โอ้ศูนย์
เพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีไงถ้าเศรษฐกิจดีใครจะอยากเป็นคนไม่ดีทุกคนอยากให้มีคนชมและทุกคนอยากจะภูมิใจตัวเองทั้งนั้นแหละ
ใช่ จริงๆอ่ะเศรษฐกิจบ้านเรา
เออ เออ
อ่ะผมไม่รู้นะ มันชัดเจนมากเลย
อืม
กับเรื่องอาหารการกินน่ะ
ใช่
ตอนนี้คุณไปนำอะไรมา
ใช่
เอาขยะเข้ามาเอาไอ้นู่นเข้ามาเอาหมูเข้ามาอะไรเข้ามา
อืม
เอาผักเข้ามาแม้กระทั่งเมืองจีนน่ะตอนนี้รถไฟความเร็วเข้ามา
อืมอืม แล้วทำไมเราต้องไปเอาของเขาเข้ามา
คุณ
ทำไมเราไม่ส่งเสริมแล้วก็พัฒนาที่ดินของเราให้มันล้นกันไปเลยกินผักกันจนตัวเขียวเลย
มันก็ขึ้นอยู่ที่เราเลือกตั้งให้ไปว่ามึงมีมันสมองแค่ไหน
<chuckles> ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดครับท่านผู้ชมถ้าเราลองปิดซิปิดไม่ส่งออกเพราะส่งออกไม่มีใครเอา
เอาบางทีอ่ะผมยังคิดว่าปิดประเทศดีไหมแล้วก็บริหารบ้านเมืองให้มันเจริญก่อน
เออ เออ ใช่ ใช่
แล้วก็ค่อยว่ากัน
เอาให้ฟูเลยนะเก็บภาษีกันเองกินกันเองอยู่อย่างเงี้ยนะ
นะ ใช่ นะ
แล้วก็ดูบริหารเลี้ยงตัวเราเองกันนะแต่ไม่ใช่ปิดประเทศแล้วคุณก็มาคอร์รัปชันกันสบายไม่ใช่นะห้ามประเทศอื่นมารู้สอดส่องไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นในแง่เศรษฐกิจครับท่านผู้ชมครับเราปิดประเทศแต่ท่องเที่ยวเชิญเชิญมาดูว่าเมืองไทยเขากำลังพัฒนากันแล้วไม่ส่งออกไม่ได้ไม่เป็นไรใช่ไหมเรากินเงินภายในประเทศ
เอาเงี้ยลุงตุล ลุงเกษตรดูได้จาก เมื่อ 4-5 ปีอ่ะ
ครับ
ผมก็ไม่ว่าหรอก
ครับ
เห็นป่ะอุโมงค์ไฟของกทมอ่ะ
อืมอืม
เนี่ย ถามว่าก็คนไทยอะเที่ยว
ครับ
คนต่างชาติมาเที่ยวไหมไม่เที่ยว
ครับไม่
คนต่างชาติเขาต้องไปเมืองกาญไปอยุธยาไปสุโขทัยไปเชียงใหม่นะไปดูความเป็นโบราณโบราณแต่เราวิตฐานเอง
อืม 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 อืม
ไปคิดก็เกินเลยกันเถิดแต่ของที่เรามีแล้วเนี่ย ให้ฝรั่งต่างชาติมานั่งเกวียนงัวลากใส่งอบถ่ายรูป
มันอยู่ที่ความคิด
โอ้โห ใช่
ใช่ไหมแต่ผมมันปีใหม่นี่มัน มีจังหวัดหนึ่งครับท่านผู้ชมปีใหม่
เนี่ย
ผู้บริหารจังหวัด
อุทัยหน้านะ
ไม่รู้จำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้จริงๆมันเบลอผมเบลอไปแล้วปรากฏว่าพูดขึ้นไปบนเวทีปีใหม่บอกว่า จังหวัดอื่นเจริญ คุณไปที่อื่น จังหวัดนี้ไม่ต้องการเราต้องการความเป็นอนุรักษ์ <laughs> ให้มันเป็นโบราณโบราณอย่างเดิมอ้าวแล้วงบปีหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ที่ส่งไปอบจอะไรพวกนี้นะ
เนี่ย
นั่นน่าคิดอย่างหนึ่งเอาไปไหน
เนี่ย เนี่ย
สองคุณจะไม่อยากเจริญเลยเหรอผมก็นั่งคิดผมยืนฟัง
เนี่ย
มันเขาคิดยังไงนะว่าถ้าอยากจะดูความเจริญไปดูจังหวัดอื่น <laughs> จังหวัดนี้ไม่ต้องการความเจริญเฮ้ยหมายถึงอย่างนั้นเหรอ
เอ้ ความเจริญเนี่ยมันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่ง
ครับ
ในเรื่องไฟฟ้าน้ำความสะดวกสบายแต่
เออ ใช่
ผมเน้นว่าความเป็นไทยนิ วิถีไทย
อืม
การอยู่ของไทย
อืม
การกินของไทย
อืม
มันเป็นเอกลักษณ์
อืม
สวัสดีเนี่ยยิ้มสยามเนี่ยมีใครพูดบ้างไหมผมถามว่า
อืม อืม ไม่มีแล้ว เนี่ยผมว่าเราพัฒนาได้อีกเยอะนะบ้านเมืองเราเนาะ
นักการเมือง โอ้
โอ้ถ้ายังเราเป็นยักษ์หลับจริงๆนะ
เดี๋ยว
ถ้าเราไปสะกิดขึ้นมานะมันฟูขึ้นมาทั้งประเทศเลยนะ
ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีเมื่อไหร่เดี๋ยวประเทศอย่างน้อยประเทศอ่างทองก็เจริญ
ใช่ <laughs> เห็นไหมอ้าวก็ไม่อยากเหรอไม่อยากที่จะให้จังหวัดอื่นเจริญแล้วเราไม่ต้องเหรอโธ่ผมว่าดีที่สุดคือเจริญไปเถอะแต่เราต้องเก็บไอ้บางส่วนเอาไว้ใช่ไหมฮะที่อยากจะอนุรักษ์ที่มันควรอนุรักษ์ก็อนุรักษ์อะไรที่มันควรเจริญก็ให้มันเจริญไม่ใช่จะเอาแบบว่าที่ไม่เอาอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
ก็เนี่ยน้ำท่าคูคลองเนี่ย
นะ
มันทำไมไม่เป็นไปตามนั้นของโบราณโบราณ
อืม อืม
ก็คุณไปกบถนนกันหมดคุณไปออกโฉนดกันหมดอะไรกันหมดเนี่ย
อืมอืม อยากจะให้มีเทวดานะมาดูแลบริหารบ้านเมืองเราแล้วก็อะไรที่มันควรทำได้เราทำนะอะไรที่มันควรทำไม่ได้จัดการมันให้หมดไอ้โจรได้เจอที่จับไปปล่อยเกาะหมด
อ่ะ
ตรงจุดไหนเนี่ยมันแย่ไปหมดเลย
ใช่ฮะ
นะครับมองไปตรงจุดไหนมีคอร์รัปชันมีใต้โต๊ะมีเส้นมีสาย
เนี่ย
มันหมดเลยอาจารย์มันทุกจุดเลยอ่ะ
ก็ประเทศไทยมันถึงไม่ไปอ่ะมันมีแต่ถอยหลังอ่ะ
ทั้งที่เราดิโอ้ทั้งที่เรานะถ้าอย่างที่บอกนะ
เนี่ย
มันอยากส่งออกไม่ได้นักใช่ไหม
เนี่ยใช่
ทรัมป์จะขึ้นมาส่งภาษีไม่ง้อ
อืม
นะเราปิดประเทศแล้วก็ทำของเราให้ฟูไปเลย
เนี่ย
นะครับแต่ต้องได้คนซื่อสัตย์จริงนะ
ใช่
ได้คนเก่งในการบริหารไม่ใช่ปิดประเทศแล้วก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก <laughs> เพราะว่ากินสะดวกดีอย่างนั้นไม่เอาใช่ไหมอาจารย์เอาให้มันแบบคนที่บริหารเก่งๆมานะแล้วปิดประเทศแล้วฟูเลยอะไรควรเลี้ยงสอนควรสอน
อืม เอาเงี้ยลุงเกษตรอ่ะ สื่ออ่ะผมเห็นแต่ไอ้ที่มาแล้ว พูดไม่โป้งอ่ะ
อืม
ไอ้ใน YouTube ในอะไรอ่ะแต่จะเป็นข่าวนักการเมืองแล้วไม่เป็นข่าวการทำมาหากินแต่ไอ้ที่พูดโป้งๆอ่ะผมยังในใจผมนะยัง
อืม
มีหลายคนนะ ท่านอุทัยพิมพ์ใจชนเนี่ยผมยั
เออโอ้โหยอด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 ดีดี
งชอบอยู่แต่ไม่มีใครเชิญมา
ไม่เชิญ
ไม่เชิญ
<chuckles>
เพราะว่า
มันจะเชิญกลุ่มเดียวกลุ่มเดิมผมเห็นมีไอ้นักวิจารณ์ไม่กี่กลุ่มไม่กี่คนหรอกตอนนี้นะทำเสียงอ้าวอ้าวโอ้โหทำเป็นเก่งวิเคราะห์วิจารณ์ทำเสียงดังๆเพราะว่าทายผิดทั้งนั้นบางทีก็ไปโพกผ้ามาแล้วโดน
นี่นะ
บาดเจ็บทายผิดแล้วมาทายทำไมมาวิเคราะห์ทำไมถ้าไม่เก่งจริงไม่แน่จริงอย่าเพิ่งพูดนะครับวิเคราะห์ผิดจะเป็นไม่ดี
70% นะของสื่อผมว่าจรรยาบรรณหมดแล้วอะไรหมดแล้ว
อืม อืมใช่ ใช่ไม่มีเหลือเพราะว่ามันไม่รู้จะไปเอาใครแล้วไงเอาคนเดิมๆง่ายดี
ถ้า เอาเงี้ยถ้าอยู่เนี่ย
เออเออ
มันจะมาแฝงอยู่ได้ไงณตอนนี้การบริหารการจัดการของประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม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  ครับ ครับ
จี้เข้าไปดิเป็นกระบอกเสียงไม่ใช่หรอ
เออ ใช่ใช่
อะไร
มันงั้นเรตติ้งไม่ขึ้นสังเกตดูถ้าอย่างคุยอย่างเราอย่างเงี้ยเลยยอดคนดูเนี่ยไม่เยอะแต่ถ้าด่าแรงๆด่ารัฐบาลมั่งด่าฝ่ายค้านมั่งเงี้ยคนดูเยอะแล้วไอ้นักวิเคราะห์ก็มากันกลุ่มเดิมๆ
นะ เสี่ย งไปด่าเหรอ
ผมรู้เลยไอ้คนนี้มันจะพูดอะไร <chuckles> มันอยู่ฝ่ายไหนมันอะไรโอ้ยไม่สบายใจ
ไม่อะ ผมเปิด YouTube มาหรือเปิดอะไรข่าวการเมืองมาผมรู้เลยคนนี้ต้องพูดแนวนี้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 
ใช่ใช่เห็นไหม เห็นไหมทำไมอ่ะ
ไม่เปลี่ยนเลย
ทำไมอ่ะเออเพราะเราพอแล้วเราฟังมาเยอะแล้วแล้วบางทีก็ไม่ตรงไม่ตรงทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ครับ ไอ้ที่ฟังมาเยอะฟังคุณ2
หาแสง
ครั้งแล้ว
อืม
เฮ้ยพูดไม่ตรง
เออ
พูด
มันแต่ก็จะเชิญมาเพราะซ้ำๆซากๆมันทำไมมีแค่นี้เหรอคนวิเคราะห์เมืองไทยแต่จะเชิญเราไปเราไม่เอาหรอกเพราะว่าพอเวลาเชิญเราไปแล้วเราไปพูดอะไรก็โดนด่าเพราะเราไม่เห็นด้วยกับพวกนี้
ใช่ อะไรนะ เนี่ย ถ้าเป็นนักธุรกิจอ่ะคุณไม่เชิญไปอ่ะอย่างอมตะนครเนี่ย
อืม
เหมือน อะไรอ่ะ
คุณอะไรนะ
คุณอะไรนะไม่รู้ว่าเจ้าของอมตะนครน่ะนะเขามีมุมมองม
เออ เออเนี่ย อืมี
กระทัดโลกกว้าง
อืม
ไม่เชิญมาเป็นที่ปรึกษา <laughs> คุณเอาอะไรมาเป็นที่ปรึกษา
ไม่ได้เดี๋ยวมันเก่งกว่าเรา <laughs> เชิญมาเป็นความคิดเพราะเราก็สั่งก็ทำอะไรไม่เป็นมันจะรู้ว่าเราโง่
อันนี้อีกอย่างนะผมฟัง2-3 ครั้งอ่ะ
เออเออ
เบนซ์ทองหล่อนักธุรกิจ
เหรอเบนซ์ทองหล่อเหรอครับเดี๋ยววันหลังไปลองไปเปิดดู
ใช่ อ่ะ เสียเบนซ์ทองหล่อ
อ๋อเสียเบนซ์ทองเป็นความคิดดีเหรออ๋อ
อ่ะ โลกไทยไอ้
ครับอืม
วิสัยทัศน์ดีมากอะไรดีมากื
อ ม
นะฮะ
เออดีดีดีเดี๋ยวผมจะกลับไปดูมีหลายคนเออ
อีกคนหนึ่ง ทำไมอยู่ๆได้เป็นไอ้นี่ <laughs> ได้เป็นนายก
อืม
อะไรนะ
อนันต์ปัญญารชุนอ๋อ
ใช่ท่านอนันต์
ท่านอนันต์ก็ดีนะ
ก็ชุดเดียวกับไอ้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้
เออ อ๋อครับเออมันมีนักวิจารณ์ที่เป็นกลางๆแล้วก็ให้ความรู้เราด้วย
เนี่ย เหมือนจับเด็กเข้าคุกทำไมอ่ะผมยังชอบเลย
กับการที่มาเออ <chuckles> ใช่ ใช่ คือมันไม่ควรใช่ไหมอะไรที่มันที่เขาคิด
ใช่ ก็ต้องไปฟังเขาก่อนแล้ว
ก็ต้องฟังข่าวเปิดใจเพราะว่าเราจะมาฟังไอ้นักวิเคราะห์ปัจจุบันที่หาแสงหาพวกเขาน่าเชิญอีกนะอะไรเงี้ยมาได้ยินดีครับเขาน่าจะอย่างนี้ผมไม่ฟังอ่ะมัน
นะ นะครับ เอา เนี่ย
ซ้ำๆ
จากที่ผมเคยอยู่หน่วยงานนี้ก่อนอะตาช่างน่ะ
น่ะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนั้นเห็นไหม
<laughs> ทำไม
โอ้ อาจารย์ถ้าหากว่า
ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิด
เราไม่ศรัทธาไม่เชื่อในกระบวนการยุติธรรมเมื่อไหร่วันไหนนะ
อืม อืมอืม อืม
ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นหรือเปล่านะแต่ถ้าวันไหนเราไม่เชื่อนะวันนั้นเป็นวันที่สิ้นหวังนะเพราะเราไม่รู้ว่าคนอื่นที่เข้ามาเขามีเบื้องหน้าเบื้องหลังแต่กระบวนการยุติธรรมนะครับเขาจะดูจากหลักฐานดูจากเหตุผลถ้าเราไม่ผิดไม่ต้องกลัว
มันถึงได้ อืม นะฮะ อืม
แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ผิดก็ต้องกลัวนะ
บางที
ไม่รู้ว่ามันพวกใครด้วย
ก็ ไม่ผิดอ่ะที่ผมดูมาสืบมาอะไรมายังไปโดนยิงเป้าเป็นแพ้อะ
แต่อันนั้นคืออาจจะตัดสินพลาดอะไรหรือเปล่าแต่ทางที่ดีเขาบอกว่าถ้าหากว่าไม่มีหลักฐานจริงๆเนี่ย
ใช่ อืม
ก็จะไม่ผิดไม่ถือว่าเป็นผู้ผิดนะทุกอย่างจะต้องมีหลักฐานชัดเจนนะผมเป็นผมจับใส่เกาะหมดแล้วไปปล่อยเกาะหมดเอาเกาะล้วนๆให้ไปอยู่กันที่นั่นน่ะไอ้พวกอาชญากรรมทั้งหลาย
อืมอืม อืม อืม อ่ะ
เราไม่เอาให้มาปะปนกับพวกเรา
อีกคนเนี่ยไม่เห็นมีใครเชิญอ่ะอาจารย์ปรเมศนะ
เหรอดีแม่ดีปรเมศผมไม่ค่อยได้จำพวกนี้จะไม่ค่อยมีคนเชิญผมจะจำไม่ได้จำได้ไม่กี่คน
อัยการ นะ อ่า ที่ไม่เชิญเพราะอะไรอ่ะเพราะเขาโป้งโป้งโป้งอ่ะเนี่ยเอาอะไรที่ว่าพูดแล้วแรงเนี่ยหรือพูดแล้วเป็นความจริงเนี่ยเขาไม่เชิญกันหรอก
4-5 คน นั่น ใช่ มี 4-5 คนเองซ้ำๆหน้าเปิดมาทุกวันอะไรก็ไม่รู้แล้วพอผิดก็มาบอกว่าผมผิด
ฮะ
<laughs> พูดได้ยังไงถ้าคุณมาเป็นนักวิเคราะห์คุณจะมาสารภาพเล่นๆ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมชอบนะไอ้ที่ว่ากรุงเทพเจริญเนี่ยไอ้รถไฟ แล้วก็มอเตอร์เวย์อะไรอ่ะ ท่านสมัครนะ
ท่านสมัครใช่ใช่ในความคิดคนแรกเลยนะ
ท่านสมัครนะ แล้ว ใช่
ที่โชว์วิสัยทัศน์
ของท่านสมัครแล้วก็ ทุ่งกุลาร้องไห้เป็นที่ลุ่ม
ครับ
ขยะในเนี้ยใส่รถไฟไปเลยท่านสมัครคนคิด
อ๋อ
แล้วทำกันไหมไม่ทำไม่อะไร
ไม่ทำ
เนี่ยท่านสมัครอ่ะ
ไอ้โฟมลอยกระทงก็เหมือนกันท่านสมัครบอกให้ใช้โฟมมีแต่คนด่าว่าทำไมจะไม่ใช้ไอ้ใบตองบอกใบตองมันจมแต่โฟมช้อนเขาบอกพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเทศบาลช้อนออกได้หมดทุกอันเลยจบเอาไปทิ้งที่อื่นเขาว่าอย่างนั้นนะ
อ่า แล้วจะติดหูติดตาผมมาตลอดชัดเจนมาก ต้มซี่โครงไก่ใส่ฟักแฟงตอนเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวนี้เป็นหมดเลยโอ้
คุณต้มแต่ฟักแฟงแต่ไม่มีซี่โครงไก่เพราะซี่โครงไก่
ย
โครงละ20 บาท25 บาทเนี่ย
แต่ตอนนั้นผมก็
แต่ตอนนั้น
ไม่เห็นด้วยซี่โครงไก่ใช่ใช่คนขำกันใหญ่นะเดี๋ยวนี้ซี่โครงไก่ไม่มีให้กินแล้วแพงมากเลยนะ
มันไม่มีปัญหาเศรษฐกิจนะ ใช่ ใช่ ก
โอ้โห
็ นึกถึงท่านสมัครเลยอะ
คิดถึง
มีอะไรก็ทำกินกันไปประมาณนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดถึงนะ
นั่นน่ะ เยอะ ย้อน
แล้วเราก็ต้องมีสติตอนนี้เราต้องมีสติในการดูในการฟังการวิจารณ์อะไรบางคนหาแสงบางคนอยากได้
อัน อืม
เชิญไปก็ต้องจ่ายเงินนะค่าวิทยากรค่าอะไรเนี่ย
ใช่ ฮะ
บางทีมันต้องการมีอาชีพตรงนี้เราอย่าไปเชื่อ ทุกอย่างอย่าไปเชื่อทุกอย่างสิ่งที่เขาพูดอะถ้าดีเราจำเอาไว้แต่ถ้าสิ่งที่ไม่ดีเห็นว่ามันไม่ใช่ไม่ตรงกับเราก็ปล่อยมันไปเถอะเพราะมันต้องพูดอย่างนั้นทั้งที่รู้อยู่ว่าไม่ตรงมันก็มีอย่างนั้นได้นะครับอาจารย์ก็ขอบพระคุณอาจารย์มากครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับเราจะมาคุยกับอาจารย์วโรชาจันทโชติอีกสวัสดีครับ
อ่า ครับ ครับ ใช่ฮะ ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์แล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หมดเวลา ลุงเกษตรลาก่อน อีกไม่นานจะย้อน มาพบกันเหมือนเดิม